แต่เที่ยวแล้วเนี่ยฉันเอาเอมม่ามาลองเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเชื้อราเลยเนี่ย
ครับ แล้วก่อนหน้านี้พี่พี่รู้จักผลิตภัณฑ์ เอฟอร์ได้ไงพี่
ดูในรีวิว
ดูในรีวิว
ค่ะ
ดูมานานไหมพี่
นานดูนานแล้วก็เอามาลองกับกล้วยเพราะว่ากล้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
การจับใบนะยากมากปัญหาเรื่องเชื้อรานี่แหละที่ใช้เอฟอสอย่างแรกที่แรกเลยนะเชื้อรามันเอาไม่อยู่
อ๋อ เชื้อราเอาไม่อยู่
ใช่มันฉีดแล้วเอาไม่อยู่ฉีดยาจนไม่รู้จะฉีดยังไงแล้วปีนั้นเชื้อรามันแรงมาก
อืม ครับ
มันเอาไม่อยู่เวลาฉีดไปเนี่ยมันจะจับนวลขึ้นหนาใบหนาขึ้น
อื
มันทำให้ยาไอ้นี่ขึ้นเหมือนเหมือนกระจายทั่ว
ม ครับ ครับครับครับ
เหมือนที่ว่ารีวิวใช่ไหมฉันยืนดูนะเรืออย่างเงี้ยวิ่งไปเนี่ยฉันจะยืนดูว่าฉีดเนี่ยมันทั่วไปถึงไหน
ครับ ครับ แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้ผสม
อัน
เอฟอร์กับผสมอันนี้มันต่างกันไหมฮะ
ใช่อีนั้นมันก็เหมือนก็เปียกแล้วมันมันจะไหลตกลงดินเยอะอ่ะ
อ๋อ
มันก็เหมือนกับว่าโอ้โหมันจะลงดินหมดเลยซัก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 มาลงอยู่ที่ดินหมด
ตอนนี้ใช้มากี่ปีแล้วพี่
โอ้โหจำปีไม่ได้เลยตั้งแต่สั่งมานี่ก็ใช้ใช้เรื่อยมา
โอ้โห
ตั้งแต่รู้จักอ่ะแล้วก็ใช้เรื่อยมาเลยอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนไป้ใช้อย่างอื่นเลยเนี่ย
อ่าครับ โอ โอ้โหสุดยอด
ฉีดยาหญ้าฉันก็ใส่โอ้โหตายดีจังเลย
อ๋อ
<laughs> ลองลอง
ลดต้นทุนทำให้เราในการฉีดน้อยลง
ใช่ แต่หน้าฝนก็จะไปรบกับเชื้อรา นี่ก็เหมือนกันเนี่ยฝนตกเมื่อคืนยังบอกเดี๋ยวต้องฉีดเชื้อราแล้วเดี๋ยวฝนไม่ค่อยดี
อ๋อ ครับ อ๋อ
แต่เที่ยวแล้วเนี่ยฉันเอาเอมม่ามาลองเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเชื้อราเลยเนี่ย
ครับ อ๋อ โห
<laughs> เห็นเขาบอกว่าลองไอเอมม่ามันฆ่าเชื้อราได้ฉันดูนะ
อ่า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  จ้าอ่าอ่า อ๋อ
ก็เลยเอามาลองเนี่ยยังไม่ฉีดเชื้อราเลยเนี่ย
โอ้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเค
<laughs> ทดลองชอบทดลอง
อ่าอ่า อ๋อ
<laughs> พอโทรถาม
ครับ
เอ๊ะมันช่วยเรื่องเชื้อราแต่มันดีอย่างตรงที่ว่ามันปนฮอร์โมนได้อะไรได้เราไม่ต้องไปฉีดเชื้อราแยกไง
ครับ
แต่ถ้าใช้เชื้อราเคมีเราต้องแยก
ครับ ครับ อื
เราต้องฉีดบ่อย
ม
แกมมาทูมันเร่งมันช่วยออกไหมอะน่ะ
อ่า
<laughs> ที่โทรสั่งอะนะ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เลยเอามาลอง
ครับ
มันช่วยออกด้วยเนาะทีแรกมันไม่ค่อยดกแล้วนี่ก็เก็บมาเนี่ยก็ จะยี่สิบวันแล้วมั้ง
โอ้
อ่า
นี่จะยี่สิบวันแล้วยัง
เว้นวันนะยี่สิบวัน
ยังยังสวยอยู่เลยนะพี่นะ
อ่าถือว่าถือว่าดีเที่ยวนี้
โอ้
ถือว่าสวย
มองข้างบนไม่ค่อยเท่าไหร่พี่ พอมองข้างล่างดกมากเลยนะ
ดกดกดก้
โอ
นั่งเรือไปดิ
โอ้ โห พอดูข้างหลังนะ ดูดิ ผลแบบเอียดเลยอ่ะ
<laughs> ลูกเล็กๆติดบ้านเลยเนี่ยต้องมาสอยลง
พูดถึงว่าผลผลิตขนาดนี้พี่ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่
อันเนี้ยถือว่าเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โห
ได้ดีเลยแหละเนี่ย
โอ้โห
ถือว่าดก
ตรงนี้นี่กี่ไร่พี่
ประมาณสามสี่ไร่ได้ป่ะที่ปลูกเนี่ย
สามสี่ไร่ เอาที่ปลูกมะระนะ
จ้ะที่ปลูกมาละเนี่ยประมาณสี่ไร่สี่ไร่อะ
แล้ว เฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งพี่เราเก็บเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่พี่ประมาณกี่โลกี่ตันครับกี่โล
เนี่ยห้าร้อยกว่าโล
แสดง แสดงว่าไร่หนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าโล
อ่าเว้นวันนะนะ
มะระนี่โลเท่าไหร่พี่ตอนนี้
เหลือสิบสี่บาท
แล้วปกติแบบว่าถ้าเป็นราคาดีๆหน่อยแพงๆหน่อย
เนี่ยได้ยี่สิบเจ็ดบาทอยู่ตอนเปิดมีดมาละกว่าจะได้ดกมันก็ตัดอยู่ประมาณสองสามมีด
อ
ถึงจะดกื
มอื
ฮอร์โมนแพงๆอย่างก็เอามาลอง
ม ครับ
ไหนที่ว่าเขาลงรีวิวว่าดีฉันก็ไปเอามาลอง
อืม ครับ เพราะว่า
พอไม่ดีฉันก็หยุด
ครับ แค่นั้นเอง
อีไหนดีฉันก็ต่อ
โอ้
อ่า ต่อเนื่อง
แล้วได้ยินข่าวว่าใช้ เอฟอช กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยมานานแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
แต่เวลาเรามาใช้แล้วได้ผลผลิตที่มันมันตอบโจทย์อย่างเงี้ยมันมันก็ภูมิใจครับผม
มันก็โอเคใช่